อ่ะมาเรื่องของสำคัญของเขาเรียกว่าทุกวันที่หนึ่งและสิบหกบ้างคุณเจต
ครับผมเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหลายคนบอกครับว่าเอ๊ะทำไมสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาหน้าสลากเนี่ยระบุเอาไว้ว่าจำหน่ายไม่เกิน แปดสิบ บาท แต่ทำไมหาซื้อยากเหลือเกินจริงๆทางรัฐบาลเองก็มีกลไกต่างๆนะครับที่จะควบคุมราคาสลากนี่คือหนึ่งในขั้นตอนในการบริหารจัดการเพื่อให้สามารถจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ในราคา แปดสิบ บาทครับพาคุณผู้ชมมาที่ศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับ
โอ้
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเขาลงพื้นที่มาชี้แจงหลักเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายในโครงการสลาก แปดสิบ บาทนะฮะให้กับตัวแทนผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไม่เฉพาะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะครอบคลุมไปถึงพิจิตรอุตรดิตถ์กำแพงเพชรสุโขทัยตากเพชรบูรณ์นครสวรรค์แล้วก็อุทัยธานีซึ่งหลังจากชี้แจงหลักเกณฑ์เสร็จเรียบร้อยก็ทำการคัดเลือกโดยการสุ่มนะฮะให้ตัวแทนเข้าร่วมโครงการอำเภอละหนึ่งจุดแล้วก็ดำเนินการทำสัญญา เป็นตัวแทนในทันทีโดยการสุ่มผ่านระบบแรนดอมอันนี้ไม่สามารถล็อกได้นะว่าใครจะได้เนี่ยมากันเยอะๆแบบนี้เนี่ยจากในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
อ๋อ ครับ
ต้องอยู่ที่ดวงด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งเป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับก็นางโสภิดาตรีอินทองตัวแทนผู้จำหน่ายสลากผู้เข้าร่วมโครงการสลากแปดสิบบาทรายเดียวของอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยบอกว่าหลังจากทำสัญญาเป็นผู้แทนจำหน่ายสลากแปดสิบบาทเนี่ยว่า ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเนื่องจากเป็นการสร้างความสุขให้คนส่วนใหญ่สุขแน่นอนครับเวลาตอนไปเจอแปดสิบบาทนะเป็นผมผมก็ยิ้มอะ สามารถทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนขั้นตอนการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคเพราะสามารถเรียนรู้ได้อีกทั้งมั่นใจว่าจะสามารถจำหน่ายได้หมดทั้ง ยี่สิบห้า เล่มต่องวดจะมองสองมุมง่ายๆก็คือการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายหรือเลือกซื้อทางเป๋าตังเป๋าตุงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นชินมา สองสาม ปีแล้วใช่ไหมล่ะคุณเจตก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสักเท่าไหร่ ซึ่งทั้งนี้ในโครงการสลากแปดสิบ เป็นการคัดเลือกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและจากนั้นนะครับในวันที่ แปด พฤษภาคมหรือเมื่อวานที่ผ่านมาจะดำเนินการในพื้นที่ภาคเหนือเช่นจังหวัดน่านแม่ฮ่องสอนพะเยาแพร่ลำพูนลำปาง และในวันนี้ก็จะเป็นเชียงใหม่เชียงรายซึ่งคาดว่าจะครบทุกภูมิภาคในเดือนกรกฎาคมนี้ ขณะที่โครงการดังกล่าวเปิดให้บริการไปแล้ว สองร้อยเก้า จุดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางเป้าหมายในปี หกห้า นี้ จะดำเนินการตามเป้าหมายคือ หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศนะครับ
อ่ะนะฮะก็เป็นการสุ่มผู้ที่จะได้รับโควต้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะฮะพอได้รับไปแล้วเนี่ยก็จะนำไปจำหน่ายคือจำหน่ายเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องไม่เกินราคาที่กำหนดไว้ก็คือฉบับละ แปดสิบบาทนะฮะ
แปดสิบ บาทครับเอาจริงๆถามใจคุณเจตเถอะคุณเจตว่าระหว่างสามแผงหรือสี่แผงที่มีการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะมีกลเม็ดเด็ดพรายเช่นเอาไปทำเล่มบ้างเอาไปทำชุดบ้างเป็นเลขในดวงใจเลข
ครับ อืม ครับ
แม่จุดๆๆพ่อจุดๆๆเจ้าพ่อจุดๆๆกับอุปสงค์อุปทานในการรับซื้อขายเนี่ยเป็นผมนะผมมองอย่างแรกเอาผมไม่ใช่คนเล่นสลากด้วยนะจริงๆเป็นผมผมเลือกที่ราคา
อ่า ครับ อ่าครับ อ่า
ส่วนตัวเลขเนี่ยตามตรรกะของผมเองเนี่ยมันศูนย์ถึงเก้าเนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงมันก็ต้องมีบ้าง
คือถ้าตามค่าเฉลี่ยทางสถิติแล้วเนี่ยโอกาสถูกหรือไม่ถูกเนี่ย
ฮะ
คุณจะซื้อเล่มใหญ่ชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสเท่ากัน
อืม ใช่
นะฮะ แต่ว่าหลายคนบอกว่าที่ไปซื้อสลากรวมเล่มแบบชุดใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ก็คือกะว่าถ้าถูกทีนึงเนี่ยจะเป็นมหาเศรษฐีเลย
อืม
<laughs> แบบนั้นหรือเปล่า
มีผมมีคนรู้จักคุณเจตก็มีนะสมัยก่อนพวกเราเนี่ยก็คือซื้อทีต่องวดเนี่ยผมว่าพี่ซื้อมาขายหรือพี่ซื้อมาเล่น
ครับ อืม
ซื้อมาเล่นแล้วก็ถูกทุกงวดนะแต่จำนวนต้นทุนที่ซื้อไปลงทุนครั้งหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม ครับ ครับ
เล่นหนักเหมือนพอสมควรแต่เขาก็ได้คืนคืนนะครับบางที
อืม อืม
หกพัน บ้าง เจ็ดพัน บ้างบางทีถูกเลขใหญ่ถ้าจะมาคิดค่าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยจึงใช้คำว่าสลากกินแบ่ง
ครับ
รัฐบาล
อ่า
กินแล้วแบ่ง
อ่านะฮะ
นะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็มีการนำมาพัฒนาในโครงการต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ รายได้จากสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ